ขอความสวัสดีจงมีแก่ลูกศิษย์ของข้าพเจ้า ลูกศิษย์พลังกายที่เพื่อสุขภาพสุขภาพทั่วไปนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ที่สิบของเรานะคะก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน อวยชัยให้พร ถวายพระพรท่าน ขอให้ท่านทรงพระเจริญ เพราะจะตรงกับคำพยากรณ์ของอาจารย์เทพสาริกบุตรว่า ประเทศไทยเมื่อเรามีรัชกาลที่สิบเมื่อไหร่ ประเทศไทยเราจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปข้างหน้า เพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานและจากนี้ไปนะคะ ตั้งแต่วันนี้ ย่าขอขอร้องว่าท่านยังรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์อยู่ทุกคนแล้ว ขอให้ทุกคน อย่า อย่าได้ขี้เกียจ อย่าได้ละเลยค่ะ เพื่อช่วยตัวเอง รักตัวเอง รักครอบครัว รักลูกหลานเหลน และรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักแผ่นดินที่ตัวได้อยู่เย็นเป็นสุขมาทุกวันนี้ ขอให้ช่วยกันสวดมนต์ทุกวันนะคะ ถ้าขี้เกียจมากๆ อย่างน้อย พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกับพาหุงสหัสนี้ค่ะ นะคะ บทชนะมาร แล้วก็สวดทุกวันเช้าเย็น หรือถ้าคนขี้เกียจก็เอาแต่เช้าก็ได้ อย่าลืมชาติจักระทำโยคะกันนะคะเพราะว่าได้คุ้มครองป้องกัน ทำให้เราได้ผ่านพ้นอันตรายกันมา หลายคนย่าดีใจค่ะ ว่ามาขอบคุณย่า และได้พ้นภัยจากโรคระบาด มันก็จะไม่มีสิ้นสุดนี่ละ เพราะตราบใดมนุษย์เรายังไม่รู้จักคำว่าศีลห้า ยังไม่รู้จักที่จะปฏิบัติตัวตามคำสอนของพุทธองค์ ซึ่งไม่ได้ยากเลยใครมาถามเราก็แล้วแต่ว่าพุทธเจ้าของคุณตรัสรู้อะไร สอนอะไรท่าน พุทธศาสนาสอนอะไร ท่านตอบง่ายๆ ท่านสอนเพียงสามข้อขอให้ปฏิบัติให้ได้ ข้อแรกไม่ทำบาปด้วยประการทั้งปวง ไม่ทำบาปด้วยประการทั้งปวงนี่หมายความถึงว่าทั้งกายวาจาใจ ถ้าวาจาหรือกายทำตัวเรียบร้อยแต่ใจของท่านอำมหิต คิดอะไรไปต่างๆนี่ก็ใช้ไม่ได้ ต้องควบคุมความพยาบาท ความคิดร้ายต่อผู้อื่น การตำหนิติเตียนคนอื่น ก็ไม่ทำนะคะ ทำแต่กุศล ทานเป็นบาทเบื้องแรก คนเราถ้าไม่รู้จักคำว่าทาน คือผู้ให้ ผู้นั้นก็จะไม่สำเร็จอะไร อย่างน้อยเสียสละส่วนเกิน ส่วนเกิน การทำทานทำบุญ ไม่ใช่ว่าจะต้องทำจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัว นะคะ เอาที่เราพอเหลือ ไม่ลำบาก แม้แต่บาทเดียว สิบบาทห้าบาท เราก็ไม่ถึงกับจะยากจนอะไร ก็เผยแผ่ไป ช่วยเหลือกันกันไป แล้วก็ทำจิต ทำจิตให้ผ่องแผ้ว ทำจิตให้ผ่องแผ้วนะคะ ทุกคนทำสมาธิไม่ ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะอยู่ ย่ารู้แล้วว่ามันมัวแต่วุ่นกับไอ้เรื่องของโลกมนุษย์เราเนี่ย วุ่นวาย จิตนี่ก็ฟุ้งนะคะ ท่านลองเอาง่ายๆ จริงๆย่าน่ะสอนปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ แต่ว่าอย่างน้อยเพื่อจะทำให้ทุกคนสงบเป็นขั้นแรก ท่านภาวนาพุทโธภควาก็ได้ ง่ายๆนะคะ พุทโธภควา พุทโธภควา ให้อยู่ในใจ ใจท่านก็จะสงบขึ้น สงบขึ้น และจะมาปฏิบัติวิปัสสนาก็ไม่ยาก เพราะมีสติคุมสัมปชัญญะ ให้เราอยู่กับตัวไม่ฟุ้งออกไป มีสติเสมอ อย่างที่ย่าแจกหนังสือออกไปนั้น ลองเอากลับมาอ่านบ้างอยู่ว่างๆ ที่น่าเป็นห่วงที่สุด พวกเราเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ใครมาทำอะไรเราหรอก ไม่ต้องไปคิดว่าใครจะมาทำลายประเทศ ตัวเราเองนั่นแหละ ประชาชนพวกเราทุกคนนะคะ เป็นคนลงมือทำลายประเทศชาติเอง โดยที่ไม่มีระเบียบวินัย ไม่มีการที่อบรมให้อยู่ในศีลห้านะคะ เห็น ย่าเห็นคนทำงานอย่างทรัพย์ของย่าเนี่ย ที่ออกไปทำงาน พอหมดเวลาก็กินเหล้ากัน สวนเสเฮฮา เสร็จแล้วก็ชกกันต่อยกันก็ต้องไปประกัน ซึ่งอันนี้ย่าไม่รู้ว่าจะแก้ทางไหนนะคะ ไอ้เรื่องการกินเหล้าเมายา และยิ่งน่ากลัวค่ะ เสริมกัญชา เสริมใบกระท่อม สนุกกันใหญ่ ย่าท้อใจจริงๆนะคะ แทบจะไม่อยากเปิดดูข่าว เปิดข่าวทีวีขึ้นมา ก็มีแต่เรื่องอัปมงคล ฆ่ากันตาย สามีภรรยาเลิกกันไปแล้วก็ไม่ตัดใจกลับมาฆ่ากันอีก ขัดใจกัน ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่ายาย เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้ใจตก แต่บุญที่ยังมีคำสอนของพุทธองค์ว่าสัตว์โลกนั้นต้องเป็นไปตามกรรมแต่เราฝืนกรรมได้นะคะ นั้นย่าก็ ขอให้ทุกคนถวายมหากุศลที่ทุกคนจะสวดมนต์ไหว้พระ นะคะทำสมาธิ อย่างน้อยเอาละสักครึ่งชั่วโมง นั่งสงบแล้วก็ภาวนาพุทโธภควา พุทโธผู้รู้ตื่นผู้แจ้งผู้แจ้งโลกทั้งหลาย ผู้ที่มีความสุขมีความเบิกบาน ภาวนานะคะนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอริยเจ้าทั้งหลาย พวกท่านก็จะประสบความสำเร็จ และการถือศีลห้า สอนตั้งแต่เด็กเถอะค่ะ นะคะรู้จักให้ลูกรู้จักไหว้พระเด็กเล็กๆนี่สอนง่ายเขาเรียกว่าไม้อ่อนดัดง่าย อย่าปล่อยปละละเลย ค่ะก็ต้องเคี่ยวเข็น บางคนรักลูกอย่างกับเทวดา ปล่อยจนกระทั่งเขาเสียคน แล้วมาร้องไห้ทีหลัง มันก็ช้าเกินไป แล้วถ้าเขาโตเกินไปแล้วไม่สอนเขาตั้งแต่เล็กๆเขาก็ไม่ค่อยฟังค่ะ ไม่ค่อยจะฟังเรา ก็คับไปอย่างนั้นล่ะบางคน บางทีก็เถียงพ่อเถียงแม่ อะไรต่างๆพวกนี้ ย่าขอฝาก เรามาทำมหากุศล ถวายกุศลให้กับรัชกาลที่สิบของเรา ผู้ที่จะนำประเทศไทยไปสู่ความสุขความเจริญค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้ ขอขอให้ทุกคน ได้ปฏิบัติตัวนะคะ เรามีเวลาเพราะว่าเรื่องของ การเกิดเรื่องของการเป็นมนุษย์เนี่ย ทุกคนก็ต้องรู้ ว่าท่านเกิดมาเนี่ยเพื่อใช้กรรมเก่า เพราะฉะนั้นกรรมเก่านี่เรายังใช้ไม่หมด อย่าก่อกรรมใหม่เลยนะคะ กรรมใหม่นี่ พยายามหยุดให้ได้ พยายามสอนตัวเองให้ได้ หยุดซะเถอะ นะคะท่านหยุดได้ท่านก็จะเป็นผู้ที่ได้พ้น จากภัย ต่างๆได้เช่นกัน เมื่อเมื่อ เที่ยวที่แล้ว ย่าได้พูดถึงเรื่อง การที่ทำอุโมงค์ใต้ดินตอนนั้น คือคนแก่นะคะก็นึกถึงเรื่องที่ผ่านมาเสียดาย การบริหารประเทศเนี่ย ผ่านมาหลายสิบยุค ย่าเกิดนี่เจ็ดสาม เจ็ดห้าก็ปฏิวัติไปแล้ว ผ่านมาตั้งกี่สมัยกี่ยุคกี่นั่น ย่าดูแล้วก็แปลกนะคะ บางครั้งโครงการของรัฐบาลที่พอจะช่วยได้ ก็มีอันเป็นไป อ่า แล้วมีมาแล้วพวกเราก็กาผิดด้วยนะคะ การไปเลือกตั้งเนี่ย แทนที่จะขีดถูก ไปขีดเอากากบาท ก็แปลว่าผิด เนี่ยค่ะ ไม่ ไม่เคยมีถูกมาเลย เลือกมากี่ครั้งกี่ครั้ง พวกเราก็มาเสียใจ เพราะว่าทุกคนก็ทำอะไรต่ออะไร ซึ่งอย่างเช่น หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ก็หายไปจาก เอ่อ หลักสูตรของการศึกษา เด็กเล็ก ไม่ค่อยได้รู้จักหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมเลย เมื่อสมัยย่าเด็กๆ ก็เรียนมานะคะ ได้รู้ข้อเรื่องของศีลห้า เคย เคยบี้มด คุณป๋าก็เอ็ดหนูไปฆ่าเขาทำไม ก็ปัดเขาทิ้งซะ ก็มันกัดหนูนี่ คุณป๋าบอกนั่นแหละ ชาติ ชาติหน้า เจ้าก็ต้องเป็นมด แล้วให้เขาบี้แบบนี้ ตั้งแต่นั้นกลัวค่ะ นะคะ แล้วก็คุณป๋าก็คอย คอยสั่งสอนว่าเป็นลูกผู้หญิง ก็อย่าไปเที่ยว พอจะแตกเนื้อสาวนี่ ท่านก็ให้คุณแม่คอยบอก อย่างเช่น ย่าอยู่เสาชิงช้านี่ วัดสะเกษเขามีงานวัดสะเกษทุกปี สนุกสนาน ไอ้เพื่อนรุ่นเดียวเดียวกันแถวเสาชิงช้า ไปเที่ยวกันเฮเฮ มาชวน ก็ไปขออนุญาต แม่ คุณแม่บอกอย่าไปเลย คนมันแน่น เบียดกันไปเบียดกันมา ถ้าผู้ชายมันแอบจับนมแล้วก็ นมจะโตข้างเดียวนะ เหมือนนางมณโฑ ย่าก็เลยกลัวค่ะ กลัวการจับถูกจับก้นจับนมเนี่ย กลัวเหลือเกิน ต้องถนอมพรหมจารี ท่านสอนมาตั้งแต่เล็ก แต่เดี๋ยวนี้ย่าเห็นเด็กผู้หญิงนี่ ใจแตกกันเยอะนะคะ น่ากลัวเหลือเกิน แล้วไม่แทบคนมานั่งเล่าให้ฟัง บอกคุณอย่าเล่าเลย ย่าไม่ชอบฟัง ไม่อยากฟังหรอก เพราะว่าพ่อแม่เดี๋ยวนี้ก็ขาดคุณธรรมเช่นกัน พ่อกินเหล้าลูกก็ต้องกินต่อ มันเป็นตัวอย่าง มันเป็นครู ครั้งแรกของลูก บ้านไหน ทะเลาะเบาะแว้ง ลูกเต้าเกิดขึ้นมา โตขึ้นมา ก็ทำ ก็ทำปฏิบัติเหมือนพ่อแม่ล่ะค่ะ พ่อเป็นครูสอนเขา ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยให้เขาได้รู้ข้อมูล ไม่ให้รู้ข้อของศีลห้า อันนี้เรื่องสำคัญ ค่ะย่าอยากจะรู้ว่าใครน้อที่เอาเรื่องของ พุทธศาสนาออกไปจากการศึกษา ย่าหลานเหลนของย่าค่ะ อยู่เซนคาเบียน ย่าก็จะไปเล่า <coughs> ชาดกให้ท่านให้ให้เหลนฟัง บอกชาย สัญชายนะเดี๋ยวทวดจะเล่า <coughs> เรื่องของพุทธเจ้าให้ฟังนะ เล่าถึงสมัยโบราณเนี่ยสัตว์มันคุยกันได้จระเข้กับลิงเนี่ยมันเป็นเพื่อนกัน มันคบหาสมาคมกัน ชานชายก็หัวเราะ บอกทวด ที่โรงเรียนเขามีครับ เข้ามาสอน แม่ย่าดีใจเซนคาเบียนน่ะเป็นคริสต์นะคะ เขาถือศาสนาคริสต์ แต่เขา ย่าต้องขอบใจเขานะ ต้องขอบคุณว่าโรงเรียนนี้ ตั้งแต่สามีก็เรียนพี่ชายสามคนก็จบที่เซนคาเบียน แล้วก็ไปต่ออัสสัมชัญนี่ไม่ได้โฆษณาให้นะ <coughs> แต่ว่าอัศจรรย์ว่าพอเราเล่าเรื่องลิงกับจระเข้คบกันเป็นเพื่อน แล้วถูกจระเข้หลอก <coughs> นะคะทั้งๆที่เป็นเพื่อนสนิท รักใคร่กันลิงอยู่บนต้นมะเดื่อ วันหนึ่งเมียจระเข้เกิดแพ้ท้องอยากจะกินหัวใจลิง จระเข้ทำไงล่ะก็เกลอเราอะจะไปเอาหัวใจมันมายังไง แต่ทำยังไงล่ะ เพราะความรักเมียก็มาหลอกเพื่อนบอกไอ้เกอเอ้ยเอ็งกินมะเดื่อนี่ไม่เบื่อเลย แต่ตรงฝั่งนู้นน่ะ ข้ามน้ำไปแป๊บเดียว <coughs> มีผลไม้ดีๆลิงก็บอกเออเราว่ายน้ำไม่เป็นเราตกน้ำเรา ก็ตายเฮ้ยขึ้นหลังเราสิเดี๋ยวเราจะพาไป ลิงก็พาซื่อ เชื่อเพื่อนค่ะ กระโดดขึ้นหลังจระเข้จระเข้ก็ว่ายไปพอถึงกลางน้ำก็ค่อยๆจมลงไป ลิงก็ตกใจบอกเฮ้ยเกอเราว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไอ้จระเข้ก็บอกไอ้เพื่อนเอ้ยขอโทษทีนะ เมียของข้าพอดีอยากจะกินหัวใจลิง เราไม่รู้จะทำยังไงขอโทษขอโพย ลิงเนี่ยมันมีสติ เรื่องของสตินี่ถึงจะต้องบอกว่าทุกคนต้องครองสติไว้ ก็บอกก็เธอไม่บอกตั้งแต่แรกปะโถเอ้ย อุตส่าห์มาจนถึงกลางน้ำกลับไปเถอะข้าไม่ได้เอาหัวใจมา ไอ้จระเข้ก็ถูกลิงหลอก อ้าวแล้วหัวใจเจ้าอยู่ไหนล่ะเฮ้ยข้าแขวนไว้ที่ต้นมะเดื่อแน่เดี๋ยวกลับไปเอาเดี๋ยวจะเอาให้ ไอ้จระเข้ถูกหลอกพาซื่อ พากลับมาที่ฝั่ง พอลิงถึงฝั่งก็กระโดดขึ้นอยู่บน ต้นไม้ แล้วก็ปิดเอาลูกมะเดื่อขว้างจระเข้บอกเอาไป เองไม่น่าจะคบไม่น่าจะเป็นเพื่อนกันเลย หลอกกันได้ เนี่ยค่ะ เขาสอน ตั้งแต่เด็กว่าอย่าคบคนพาล นะคะ อย่าคบคนพาลให้คบบัณฑิต ทุกคนต้องมีกัลยาณมิตร ย่าก็สอนซันชายตลอดว่า คนไหนเด็กเกเร หนูอย่าเข้าใกล้นะ คนไหนที่ไม่รักษาสัจจะ ขอให้ห่างจากเขา อย่าได้ เข้าใกล้ จะพยายามผูกมิตร ถึงแม้คนเกเรเราก็ไม่ทำเป็นศัตรู เพราะเด็กเกเรนี่น่ากลัว เห็นไหมคะ ยกพวกตีกันจนบัดนี้ คนแก่คนนี้จริงๆแล้ว ย่าคิดว่าย่ายังไม่หมดกรรม ถ้าหมดกรรมเมื่อไหร่ก็คงจะต้องไปเกิดใหม่ เพราะว่าใช้กรรมยังไม่หมด กรรมในอดีตเนี่ยค่ะ มันเยอะเหลือเกิน นั้นก็พยายามที่จะช่วยตัวเอง ใช้สติดูรูปดูนาม ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตน ไม่ชื่อไม่รู้ว่า ย่าเยาวเรศอยู่ตรงไหน ดูไปก็มีแต่กระดูก มีแต่หนัง มีแต่เนื้อ มีแต่ไส้เอ็น เป็นธาตุ เป็นธาตุทั้งหมด เป็นธาตุที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน แต่เราก็ทึกทักว่าเรานี่เป็นคน เป็นนู่นเป็นนี่ ใหญ่โต มีคนหน้านับหน้าถือตา ซึ่งจริงๆแล้ว เรา มีโมหะ มีตัณหาที่ควบคุมตัว มาตลอด นั่นก็ย่าคิดว่า วันนี้ก็คงจะมีประโยชน์ เพราะอยากให้ทุกคนพร้อมใจกัน นะคะ เรื่อง ที่ย่าเห็นเพราะว่าไอ้ทรัพย์ที่ ทำงานอยู่ พอเสร็จงานทีไรเห็นตั้งวงกินเหล้า ไม่ทราบว่าทำไมจะต้องกิน กินให้มันเมา และขณะนี้ยิ่งน่ากลัว บวกกัญชาบวก อะไรอ่ะ ไอ้ใบกระท่อม เลยไปกันใหญ่ ต่อไปทั่วโลกก็จะมีแต่คนบ้า มีแต่คนวิกลจริต มีแต่คนใจคอโหดร้าย ที่จะฆ่าฟันกัน ไม่มีใครทำอะไรเราหรอก ตัวเราเองนั่นแหละ ทำร้ายตัวเองนะคะ ย่าก็ อยากจะบอกให้ทุกคน วันนี้เริ่มต้น วันนี้วันพุธเป็นวันธงชัย ทุกคนขอให้ตั้งอกตั้งใจ นะคะ ย่าจะไม่รู้ว่าจะอยู่อีก ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ หมดกรรมเมื่อไหร่ ก็ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องรดน้ำศพ ไม่ต้องมานั่งฟังอภิธรรม ของย่า วันวันวันไหว้ครูวันเกิดวันของย่า ย่านิมนต์หลวงพ่อสวดอภิธรรมให้ย่าฟัง ทุกคนว่าเอ๊ะคุณย่านี่เก็บเพี้ยนแล้ว ใครก็สวดอภิธรรมกัน บ้านนี้ยังไม่มีใครตาย บอกเฮ้ย ฟังตั้งแต่ยังฟังรู้เรื่อง ตายได้อยู่เอาไปแล้วเนี่ย เอาไปเป็นครูอยู่ที่ ที่ที่สิริราช แล้วจะลุกขึ้นมาฟังหรือ ฟังถ้าตั้งแต่เป็นๆ พระอภิธรรมเป็นธรรมะที่เลิศล้ำ พระพุทธองค์ท่านยังเสด็จขึ้นไป แสดงอภิธรรมโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์เลย เพราะฉะนั้นถือว่า เป็นคำสวดที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ก็คุยกันนะคะ ภาษาคนแก่ ย่าก็ อายุมากขึ้น เสียงเสียงเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนนี้สอนทีสองสามชั่วโมง พูดได้ตลอด คราวนี้เรื่องสังขารมันไม่แน่นอน มันก็ทรุดลง มันก็อยากจะเชิญชวนอีกครั้งนะคะ ทั่วโลกไอ้ทั่วประเทศคนไทย ถ้าอยากรักษาแผ่นดินไทย เราช่วยกันสวดมนต์ถือศีล ศีลห้าก็พอค่ะ นะคะ ถ้าถือศีลแปดไม่ไหว ถือศีลห้าก็พอ สวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และสวดพาหุง สรรเสริญพระพุทธองค์พระท่านชนะมาร ตะฉันใด ขอให้พวกเราคนไทยทั้งประเทศ ชนะมารที่กำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ให้สำเร็จจนได้ ขอความสุขสวัสดี ทุกคน ของของ ประเทศในประเทศไทยนะคะ พลเมืองทั้งหมด จงปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาจะจะมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ